สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรามาทะเลกันนะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่ถึงทะเลครับ วันนี้เราจะ ไป เล่นน้ำทะเลกัน ที่เจ้าหลาว ทะเลสวย ไปครับไปดูกัน เจ้าหลาวหาดสวย ตอนนี้เรามาถึง ชายหาดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้มาถึงที่ชายหาดเจ้าหลาวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือเจ้าหลาวนะครับเจ้าหลาว ก็เป็นบรรยากาศทะเล สงบนะครับหาดทรายขาว ทรายเรียบนะครับ นี่คือความสุดยอดครับสุดยอด ดูฝั่งทางนี้ครับฝั่งทางนี้ครับฝั่งทางนี้ ผู้คนก็หลากหลายนะครับมาเล่นน้ำทะเลตอนเช้ากัน ที่หาดเจ้าหลาวก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นตอนนี้แดดออกแล้วนะครับแดดออกแล้ว โอ้แดดออกแล้วครับตอนนี้ วันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับเทศบาลนะครับถ้าเป็นเทศบาลก็เลือกตั้งกันวันนี้นะครับ เมื่อคืนไม่รู้ว่าที่ไหนหมาเห่าหมาหอนบ้างนะครับ <laughs> ครับบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศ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  บรรยากาศ เรามาเห็นย่าย่าเล่นกับหลานแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ เป็นไงครับมาทะเลรอบนี้ครับ
ก็เห็นทะเลแล้วค่ะ
เห็นทะเลแล้วเหรอ เออ โอ
ทะเล้จันทบุรีนะคะ มารอบ
อ๋อฮารุฮารุ
ยังไม่ถึงทะเลตราด
ถึงทะเลจันทร์นะครับตอนนี้ฮารุเล่นน้ำแล้วครับ เป็นไงฮารุเป็นไง
บ๊ายบายปูก่อน
ตอนนี้เราลงมาสัมผัสน้ำทะเลแล้วนะครับ คลื่นกำลังมาครับคลื่นกำลังมา สัมผัสคลื่นทะเลครับ โน่นครับคลื่นสวยๆครับคลื่นสวยๆคลื่นสวยๆครับเออ เออ เออคลื่นทะเลสวยๆครับ เออคลื่นทะเลสวยๆ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มีกันครับ คลื่นทะเลสวยๆเอ้า เล่นน้ำทะเลกันครับ น้ำทะเลสวยๆ น้ำทะเล หาดเจ้าหลาวที่จันทบุรีลีลีลี เอ้า สวยครับสวย เอ้า <laughs>
แม่แม่ไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ กลับหน่อยก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็มา
เล่นน้ำทะเล
ถ่ายรูปกับปูล่ำถ่ายรูปกับปูล่ำกัน
ลูกอะไรจะมาเล่นน้ำทะเล อยากอยากได้ลูกนะเอาลูกกับน้าลำ
มาย่องคืน อ๋อมาย่องคืน
ก็โทรศัพท์ย่านั่นไง
นี่ไงอยู่กับปูกันเดี๋ยวย่าเอาไปก่อน
อุ้ยให้ปู่พาลงน้ำ
กันกันเห็นป่าก็นั่นแหละ พวกนั้นบ่ทันมา มาเองเหรอ เอา ไปเอา
<laughs> ฮารุเล่นน้ำทะเล เออน้ำทะเล ฮารุเล่นน้ำทะเล มาแล้วมาเรือเรือเรือ เรือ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  เรือออกทะเล โอ้คลื่นสวยครับคลื่นสวย โอ้โอ้โอ้ย อ่าคลื่นมาครับคลื่นมา คลื่นมาแล้ว คลื่นมาคลื่นมา วันนี้สปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทลงมานะครับมาที่หาด สวยนะครับหาดสวย ก็จะมี ป้าป้าน้าน้ามาปล่อยแก่อยู่แถวนี้นะครับ อ่าก็มาปล่อยแก่กัน ปล่อยแก่กันนะครับนี่ปล่อยแก่
ปล่อยแกปล่อยแก
ปล่อยแก่ปล่อยแก่
จักว่าหลานอ้วนมากหรือจักแต่ของอ้วนหลานมาก
โอ้ยอ้างหลาน
เอาคันบ่มีหลานมันสิม่วนบ่
<laughs> อ้างหลาน
มามาลูกมา
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
หาดอะไรนะตรงเนี้ย น้อย ก่อนหาดสวยหาดเจ้าหลาว มาแต่ว่าทางนี้กำลังจะกลับแล้วนะ
เช้าตอนเย็นหรือว่าตอนเที่ยงๆนะครับ ซึ่ง ชายหาดจะเป็นชายหาดเรียบๆนะครับเรียบๆแล้วก็ลงเล่นน้ำได้ไกลจากฝั่งนะครับ เพราะเท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดู จุดอันตรายที่เป็นธงสีแดงก็จะอยู่ลึกไปอีกประมาณสัก เกือบ สองร้อยเมตรนะครับหรือจะไกลกว่านี้นะครับเท่าที่วัดด้วยสายตา นะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่าเล่นนะครับวันนี้เราก็มาเล่นน้ำทะเลกันที่หาดเจ้าหลาวครับหาดเจ้าหลาว พา หลานๆพาคุณย่ามาปล่อยแก่ <laughs> หลานๆพาคุณย่ามาปล่อยแก่นะครับ เออบรรยากาศคนก็เยอะนะครับคนก็ถือว่าเยอะพอสมควรเป็นชายหาดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับจันทบุรี
มามาถ่ายรูปหน่อยมา มาปะวีมามา
เธอต้องถ่ายรูปตามหน้าหลาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ฮัลโหล
ฮัลโหลยิ้มหวาน
ฮาริฮารุ
อ่ะไปนั่นน่ะกลับบ้าน
จะเอาขึ้นเอามันขึ้นได้นี่แหละ เอาก่อนเดินทางนั้น
เออบาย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 ทะเลแล้ว
ไหนนะบ๊ายบายมาบ๊ายบาย
อันนี้
เออซัมนี่ก็มีแห้งหรอก
ถ่ายรูปมันเป็นยังไงลูก เวลาถ่ายรูปเป็นยังไง ไหนเวลาถ่ายรูปทำไมถึงชอบยิ้มประหลาด ทำไมถ่ายรูปเวลาเขาตั้งกล้องชอบยิ้มประหลาด และสู่กันว่า
คนยางลงทะเล
อืม
เนี่ย
อ้าว เก้า แปด
อะไรอยู่ตรงโทรศัพท์
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเฮ้ อ้าว มันไม่แบบเอาไหมเอาไหม
ลงนี่โอ้คนจะรอร้านใด
ตอนนี้เราเล่นเสร็จครับ จะกลับไปทานข้าวเช้า
บายบายทะเลอ่ะฮะลูกบายบายทะเลก่อน
บายบายทะเลหน่อยบายบายทะเล
บายบายทะเล
อ่า ตอนนี้สปีดโบ๊ทนะสปีดโบ๊ทกำลังจะลงน้ำ จัน สปีดโบ๊ท เช้าๆนะครับ เรามานั่งชิลๆอยู่ชายหาดร้านอาหาร
มา
นะครับ วันนี้เอาอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับแป๊บซี่
มาแล้วไปให้มันถึงทะเล
ด้านหลังก็จะเป็นหาดสวยๆนะครับ หาดสวยๆครับ หาดสวย
สองฟอนงาม
ๆมีชิงช้านั่งนะครับชมชายหาดสวยๆนะครับ
สองปีใหม่ ก็ฟ้อนนะสั
สวยๆ บรรยากาศ สบายๆเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันก็สวยนะ
อืม อืมโอ้ร้อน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  เอาเอาหนวดปลาหมึกไปนี่
อืม
อืมโอ้โห อ้าวหนวดปลาหมึกไป เสิร์ฟ อืม เอา เบิ้ลได้
อ่ะบอยคุณบอก